สวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วอันนี้ ได้มือถือเครื่องใหม่มาเนาะจะเป็นXiaomi นะครับเป็น Realme หรือเปล่าไม่รู้เป็น Realme Note 9 S นะครับตัวนี้ราคา 5,900 มาจาก Lazada นะ ซื้อวันที่ 27 เพิ่งจะเอามาส่งวันที่ 1 ตอน 5 โมงเกือบเที่ยงแล้วนะครับแบบที่แรกก็นึกว่าจะไม่ได้นะอันนี้เราก็จะมาแกะกันเลยนะครับเพื่อ ดูนะครับ สินค้าเรา สุดยอดมาก ต้องทำใจนะครับกับ Lazada บางทีแบบของอย่างนี้ เราจะมาดูว่าสิ่งที่เรา ได้มาจะ มีปัญหาหรือเปล่านะครับแล้วก็ไอ้รุ่นนี้ถ้าเราซื้อมานะครับ มันจะมีของแถมมาให้ด้วยเนาะตอนวันที่ 27 แต่ วันนี้ ผมเข้าไปดูอีกทีเขาก็อยู่ราคา 5,900 นะครับมีของแถมมาให้อีกนะครับ ตัวนี้ มาดูนะครับแอน นี่นะครับของแถมของเรา โอ้ยดู แบบนี้ นี่นะครับมือถือนะครับ ใส่กันกระแทกมาราคา 5,900 สม การรอคอยหรือเปล่านะครับนะเริ่มกันเลย นี่นะครับ แกะอาจจะไม่สวยถูกใจใครหลายๆคนก็อย่าว่านะครับ ที่ผมเอากล้องถ่ายนี่ก็จะเป็นSamsung A30 นะครับพอดีว่าซื้อมาปีที่แล้ว ครบ1ปีพอดีก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับเปลี่ยนตัวใหม่มาเลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ราคา 5,900 นะครับได้ของแถมตัวนี้นะครับซื้อตอนวันที่ 27 นะครับแต่วันนี้ผมเข้าไปดูราคา 5,900 นะครับมีของแถมให้นะครับเฉพาะวันนี้วันเดียวอีกเนาะตัวนี้ผมไม่รู้ว่าวันต่อๆไปจะอยู่ 6,000 หรือเปล่า 6,900 เนาะแต่ว่ามันก็ลดให้เหลืออยู่ 5,900 จาก 6,900 ลดเหลืออยู่ 5,900 ก็ลด 1,100 นะครับตัวนี้ได้เป็นสีเทาๆเนาะผมไม่ค่อยชอบพวกสีที่แบบเป็นสีเขียวสีแดงหรืออะไรนะครับ ส่วนใหญ่เราจะชอบเป็นสีดำสีเทานะครับเพราะว่า ผมดูมือผมนะครับสีดำอย่างเงี้ย เมื่อก่อนผมใช้ A5 นะครับตัวนั้นดีๆตัวนั้นมีแบบสามารถเอาไปใช้แบบเป็นรีโมทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบมันมีตัวอินฟราเรดเนาะ ที่จะเปิดทีวีเปิดแอร์เปิดอะไรก็ไม่รู้นู่นนี่นั่นนะครับตัวนี้สวยเรามาแกะกันเลยนะครับนี่นะครับ นี่ เดี๋ยว จะลองแกะดูนะครับ ตื่นเต้นนะครับของใหม่ โอ้ย นะครับอันนี้ แกะอีก ถ้าได้ยินเสียง รบกวนอาจจะ ขออภัยหน่อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ นี่นะครับผมแกะไม่ได้เนี่ย โอ้ย แสดงว่าเขา แพ็คมาอย่างดีนะครับตัวนี้ โอ้ยดูบ้านนอกมากเลยแทนที่จะแกะตรงนี้ต้องขออภัยด้วยเนาะ นะครับเรามาแกะมือถือกัน นี่ ครับ ที่ผมเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่าไอ้เจ้า A30 มันก็ยังใช้งานได้นะแต่ว่าครบ1 ปีแล้วเราก็อยากเปลี่ยนของใหม่เนาะเพราะว่า มันก็เป็นเงินเก็บที่เราเก็บมาเรื่อยๆที่ว่าเราอยากจะได้มือถือนะครับอ่ะ ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้อย่าเพิ่ง ต้องขออภัยนะครับเตะขากล้องอันนี้เราอย่าเพิ่งสนใจมันเนาะ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ของใหม่แกะกล่องเลยนี่นะครับโอ้ว้าว ว้าว นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ สวยมากนะครับผมชอบสีแบบนี้นะที่แรกอยากได้สีเขียวแต่ว่าเอ้ยไม่อยากได้แล้วดูนะครับที่ผมชอบเพราะอะไรกล้องมันดูแปลกตาดีนะครับแบบมันไม่เหมือนเจ้าอื่นๆเนาะ ผมจะใช้2ยี่ห้อนะจะมีซัมซุงกับเสี่ยวมี่นะครับ นี่นะครับที่แรกก็ตั้งใจว่าจะเอาซัมซุง A51 นะทีนี้มันไม่ยอมลดราคาสักทีตัวนี้มาเปิดใหม่ก็เลยแบบอุ้ยอยากจะได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ของใหม่เลยนะครับแกะกล่องนะครับเปิดซิงนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมจะแค่รีวิวนิดๆหน่อยๆเนาะตัวนี้ นี่นะครับ นี่โอ้หน้าจอนะครับดูครับ สวยมากเลยนะครับ ข้างหลังน่าจะเป็นกระจกเนาะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ ดูนะครับแล้วก็ จอตรงเนี้ยจะเป็นไอ้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เจาะรูเนาะปกติแล้วอย่างพวกรุ่นอื่นๆก็จะบากเดี๋ยวนี้ผมอยากเปลี่ยนมาเป็นจอแบบนี้แล้วนะครับปกติเราก็ใช้จอ แบบตัว U ตัว V อะไรประมาณนี้แล้วก็มันรู้สึกว่ามันเบื่อเนาะเราก็อยากมาเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ๆนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเราก็จะมาเปิดเครื่องตรงนี้ก็จะเป็นที่สแกนลายนิ้วมือนะครับตัวนี้ นะครับตรงนี้ก็เป็นถาดใส่ซิมเนาะตรงนี้ เราเปิดเครื่องเลยนะครับ โลโก้ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้โลโก้ขึ้นมาแล้วให้ดูก่อน อันนี้เราก็จะมาดูของแถมเรานะครับตัวนี้เป็น อะไรเนี่ยที่ นาฬิกาวัดข้อมือหรืออะไรไม่รู้ ผมเคยใช้ตัวนี้นะครับรุ่น3ปกติยังใช้อยู่เนาะอันนี้เป็นตัวที่4นะรุ่น4เนาะ ไม่รู้ว่าเขารองรับภาษาไทยหรือเปล่าตัวนี้ โอ้ดู มี่ One UI 11 หรือเปล่าเนี่ย UI 11 นี่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะอาจจะตื่นเต้นนะครับ ปึ๊บเราก็ กดไปนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตใส่ พวกนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ มาแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับพอเราอะไรเสร็จแล้วอัปเดตอะไรเรียบร้อยเนาะเราก็แต่ว่าผมยังไม่ทันได้ใส่ อีเมลเนาะผมก็จะกดมันข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอันนี้ไม่คัดลอกนะ รอสักครู่นะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ นี่ยอมรับนะครับ อันนี้ตกลง ก็รอสักครู่ใจเย็นๆรู้สึกแอบว่าอุ้ยเครื่องตัวนี้หนักมากนะครับแบบว่า สุดๆเลย เดี๋ยวให้ผมทำการในนี้แป๊บหนึ่งนะครับ พอเรามาตั้งค่าอะไรเรียบร้อยเราก็สามารถที่จะมาเลือกพวกนี้ได้เนาะพวกทรีพวกอะไรนะครับ แล้วแต่ความชอบแต่ว่าเดี๋ยวเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับผมก็จะเอาแบบนี้ตัวนี้อันนี้ เรียบร้อย นี่นะครับพอผมเลือกได้แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วตัวนี้ จบแล้วกำลังโหลดนะครับ นี่ รู้สึกว่าจะหนักมากนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลอกไอตัวพลาสติกข้างหลังออกนะตรงนี้มันยังเคลือบอยู่นะครับ นี่นะครับสวยยอมรับว่าสวย ทีนี้เราจะมาดู ในกล่องว่ามีอะไรมั่งนะครับ อ๋อตัวนี้ แอบเสียดายนะครับไม่มี หูฟังให้เนาะจริงนะครับดูตัวนี้ก็จะเป็นแบบ2ซิม1ไมโครนะครับตัวนี้สามารถใส่2ซิมแล้วก็ตัวนี้ใส่ไมโคร SD เนาะ ตัวนี้เดี๋ยวจะมาใส่ซิมดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นซิมแรกหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ใส่ซิมนะครับตรงนี้อยู่ด้านซ้ายนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอ้ยหน้าจอนี่ลื่นไหลดี สุดยอดมากเลยนะครับตัวนี้ ลองเล่นดูนะครับพอดีเพิ่งได้มานะครับเนี่ย ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้นะครับคุ้มแก่การซื้อนะ 5,900 นะครับคุณได้หน้าจอ 6.67 นิ้วนะครับ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะตัวนี้ก็เป็นหน้าจอ ใหญ่นะครับเกือบเต็มเลยนะครับตัวนี้ เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น กล้องเจาะหน้าจอมาเนาะตรงนี้เป็นกล้องหน้านะครับส่วนกล้องหลังผมชอบตรงนี้นะครับมันดูแปลกตาดีเหมือน รุ่นอื่นๆเนาะรุ่นนี้ผมชอบตรงนี้นะครับดูแบบแปลกๆแหวกแนว ตรงนี้สวยนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นสีเขียวนะมันจะออกเป็นสีเทาๆยังไงไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกเนาะกระจกหลังเหมือนกันนะตัวนี้ ผมไม่ได้หาข้อมูลอะไรมามากนะครับตัวนี้เพราะว่าเพิ่งซื้อปกติ ผมจะใช้ซัมซุงเนาะผมใช้ Samsung A30 นะครับทีนี้ผมเห็นรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัววันที่27มันราคา 5,900 นะครับแต่ว่า มันได้ของแถมตัวนี้มาด้วยนะที่เราซื้อมามันได้ของแถมเพราะว่ามันคุ้มนะครับมันคุ้มเนาะถ้าซื้อแต่ตัวนี้ก็ประมาณ600-700หรือพันนะครับไอ้เจ้านาฬิกาวัดข้อมืออะไรตัวนี้นะครับผมไม่รู้จักเนาะ แต่ผมว่าซื้อตัวนี้มันคุ้มดีนะครับ วันนี้ผมเข้าไปดูนะครับวันที่1มันก็ยังลดราคาเหลืออยู่ 5,900 เนาะแต่เมื่อวันที่28ที่ผ่านมามัน 6,000 นะครับเพราะว่ามันเปิดตัววันเดียววันที่27ราคา 5,900 ได้ของแถมแต่วันที่1เนี่ยมันก็ยังเปิดตัวอีกมันลดราคาอีกวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับลองเข้าไปหาดูเนาะนี่ นะครับ Lazada นะ สั่งวันที่1วันที่27แต่สินค้าผ่านมา5วันนะครับเพิ่งจะได้วันที่1นะครับ ผมนึกว่าจะไม่ได้นะโอ้ยสวยมากเลยรีวิวเนี่ยของจริงสวยจริงๆนะครับยังไงก็ลองไปหาดูเนาะ ส่วนเรื่องกล้องเรื่องอะไรอันนี้ผมไม่สามารถที่จะบอกได้เนาะเพราะว่าเพิ่งใช้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวตอนเล่นเกมอีกทีนิดๆหน่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบเนาะตัวนี้นะครับ 5,900 โอ้ยสวยมากเลย นี่นะครับหน้าจอลื่นๆนะครับโอ้ยดูสุดยอด คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ